สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ เป็นมงคลอีกแล้ววันนี้นะครับ ก็จะได้พาทุกท่าน ไปดูความก้าวหน้าของแปลงใหญ่มันสำปะหลังนะครับ วันนี้เราก็จะมี เเรื่องของรถหกล้อนะครับ ที่เขามามาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับ ว่าแปลงใหญ่มันสำปะหลังของหมู่ห้าตำบลโนนสะอาดอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนั้นณวันนี้ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารนะครับ ก็ เป็นอาคารพร้อมห้องน้ำในตัวนะครับ งบประมาณประมาณ เก้าหมื่น กว่า ตรงนี้ก็จะเป็นตาชั่งมันสำปะหลังครับ ของเราเป็นตาชั่ง ชั่งได้เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบตัน หน้าห้าสิบตันครับ ตัวนี้ก็จะเสร็จประมาณวันศุกร์นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานมันสำปะหลัง ตรงนี้เป็นลาน อ่าลานขนาดความกว้าง สิบห้าคูณสิบห้า เมตร อ่า อันนี้เป็นรถหกล้อ อีซูซุรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ แรง นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อคอกนะ เดี๋ยวก็จะมีความต่อคอกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมพี่น้องมารอรับ พี่น้องมีท่านเกษตรอำเภอนะครับ มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบของลานมันเรานะครับ ตอนนี้ลานมันยังไม่มีชื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเราอาจจะเปิดให้โหวต เปิดโหวตเรื่อง เอ่อตั้งชื่อกลุ่มเออชื่อไม่ใช่ชื่อกลุ่มชื่อลานนะครับชื่อลาน ลานมันนะครับโอเคครับ นะผมเด็ก ก็ จริงๆก็ยินดีกับพวกเรา ไม่คาดคิดเหมือนกันไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ ก็จริงๆพวกเราก็เป็นความภาคภูมิใจนะกลุ่มเรา นะกว่ามันจะได้ ไม่ได้คิดนะ แม้กระทั่งจะได้รถมาแล้วยังยังมีคนคิดว่าไม่ได้ ถ้าได้สองล้อก็ได้ดอกเออ นะได้มาวันนี้ดีใจนะครับ ก็วันนี้ก็ คำว่าได้ หาเบ็ดให้พวกท่านแล้วหาอุปกรณ์ให้พวกท่านแล้วแหละ ต่อไปจะทำยังไงก็อยู่ที่พวกเรา มันจะเจริญไปข้างหน้าหรือว่ามันจะอยู่เท่านี้อยู่ที่พวกเราแล้ว ก็ดีใจที่มาอยู่นี่ ปีนะปีละสามบอก สามบอก สามปีเข้าปีที่สี่ ดีใจที่ทำให้ตำบลเรา ได้เหมือนตำบล จากเมื่อก่อนเคยนั่งมองเขาเนาะ เขาได้รถไถเขาได้รถเกี่ยวเขาได้รถหกล้อ ตำบลโนนสะอาดไปอยู่ใส่คือบ่ได้กับเขาเนาะ ใช่ มา พอมาปีนี้ ถือว่า เราประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่ง ตำบลโนนสะอาดเราปีนี้ได้ รถไถสองคัน รถเกี่ยวสองคัน หกล้อคันหนึ่ง แล้วก็ลานมัน ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เป็นไงครับก็ จบลงไปแล้วนะครับ ก็จริงๆก็ดีใจกับทางกลุ่มนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ แล้วก็เป็นโครงการที่เชื่อมโยงการตลาดนะครับ ที่มอบ อุปกรณ์ครุภัณฑ์ดีๆ ที่ให้กับกลุ่มผมนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราคงต้องได้ไปติดตามอีกทีว่ากลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังผมนั้นจะดำเนินกิจการได้ดีขนาดไหนจะได้ผลกำไรไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับก็ รบกวนท่านที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ที่อยู่รอบๆยังไงก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับ ผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ